รางวัลให้พร้อมทรัพย์เลย
สวัสดีค่ะ พบกัน
ต้องได้ฝึกด้วยครับถึงจะทำ
นี่เนาะ
อีกแล้วนะคะ รอบที่สองวันนี้
เอาเนี่ยมวยดูก่อน
ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะค
มันเป็น
ถอย
ะ
เอาเนี่ยมา
นี่ดูหลานพร้อม
ความของตัวที่
น่าเยอะ
ทรัพย์
แล้วนะ
เปลี่ยนน่าดูหรือว่าเยอะเอานี่
ไต่ถังนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะมาชูแต่ว่ามันเป็น
ถอยหมุนมา
นี่นะคะ
มามามา
แล้วมันเป็นความคุ้นชินแล้วนะคือความคุ้นชินของ
โอ้โห ยืน
มาหมุนมา
ทุกวัน
ลองให้ที่ตั้ง
อยู่บนถัง
หมุนตัว ถอย
อ้าวจะหมุนตัวแล้วทีนี้
หมุนถอยมา หมุนตัวก่อน
จะหมุนตัวแล้ว
ก่อนหมุน หมุนแล้วหมุนตัว หมุน ถอย
ว่าจะลงได้ไหมโอ้ลงทางลัดเลยทีนี้
หมุนแล้วเอาเนี่ย นี่เอาลง
ลงทางลัดเลย
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
นู่นนะคะยายนวลจันทร์อยู่ทางนู้นนะคะ
ลงลง
มา
เอา
ทานอาหารที่บ้าน
ลงตามสเต็ปเลยลงนี่เลย
หลานพร้อมทรัพย์นะคะ
ลงมัน ลง ถอย มา หมุน ถอยถอยเลย อุ้ยถอยหลัง มันนานมันลืมถอยถอยแล้วถอยแล้วถอยนั่งลง ยับนี่ห้วยนั่งลงถอยหลังอีก
นั่งแล้วทีนี้
เอา
ท่านั่งแล้วนะคะ
นี่นั่งดีๆขากล้วยขากล้วยด้วยขากล้วยด้วย
ท่านั่งแล้ว
เอาขากล้วยก่อน
นั่งนะนั่งนะดูท่านั่งดูท่านั่ง
นั่งดีๆเอา ดู นั่งแล้วเอานี่ดู
ท่านั่งนะคะท่านั่ง
นี่
โอ้เก่งจังเลยหลานพร้อมทรัพย์ของเรานะคะ
เอา สวยแล้ว ดู เอาแน่ ดูขา
นี่
ยกนะ
โชว์ซิด้วย
ดูนะเอานี่ ถอยไป
โชว์งวง
นี่
โชว์งวงโชว์งาแล้วนะคะ
ดู เอานี่นี่
เก่งมากนะคะเก่งมากลูกเอ้ย
ดู เอา
ธรรมดาที่ไหนนะครับ
เอาดูที่ต่ำที่ต่ำเดี๋ยวก่อนใจเย็น
นั่งที่ต่ำด้วยบ่
นั่งที่ต่ำดูจะได้ไหมอ๋อไม่เคยให้นั่งนะ เอา มามาตัว
ธรรมดาว่าพร้อมทรัพย์ฝึกวิชาตัวเบา เดี๋ยวต้องให้ไดเอทนะครับนี่ถ้าจะฝึกวิชาตัวเบาครับต้องนำไปไดเอทนะ
มา ก่อนนี้ข้างล่างเอาทำง่าย หมุนมาหมุนมา
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
เดี๋ยวก่อนถอยถอยแล้วถอย เอาถอยหลังแล้วถอยหลังถอยหมุนมาหมุนมาถอยหลัง ถอยหลังไปถอย
โอ้เข่าเด้อเข่า
ถอย มุ้ย
ประชูงาไม้จิ้มฟันเนี่ย
นี่นะคะ
เอานั่งลงเนาะจับลงนั่งลงนั่งลงเอาขาหลัง
จะนั่งอีกแล้วนะคะ
ลง มุ้ย
คลิปแล้วผมยังไม่ได้
แม่
นั่งแล้วนั่งจะนั่งได้เปล่านี่
มามาถอย นี่ห้องนี่นี่มาถอย หมุนมาถอยหลัง
ผมก็ถ่ายคลิปอยู่
เอานั่งลงจับลงแล้วจับลงนั่งลงจับลง
คลิปเลย มีแต่
นั่งลงแล้วนั่งลงจับลง
ไอ้นี่อย่างเดียว
นั่งลงนั่งลง
ไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับตอนนี้
เอา นั่งลงถอยจับลง ลงแล้วจับลงจับลงจับ เอาหนึ่งลงนี่
เออ เออ
เอาลง
นั่ง
นั่งลงจับลง
เจ็บ
เย็นเนี่ย
ถ้าเด็กคุณมั้ง
นั่งลงแล้ว จับลง จับลง จับ โอ้ย โอ้ย มา เดี๋ยว เอานะ หมุนมา หมุนมา เออ มา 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 เออ เอา เอา เดี๋ยว เอา มา กิน กิน เอา มา ถอย มา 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 ถอยลง ถอย เห็น ถอยลงแล้ว ถอย ถอย ถอยไป ถอย ถอย ถอยหลัง
ถอย ถอย ถอย
โอ้ย มา
ถอย
ถอยหลังแล้ว
ถอย
มา มา เออ นั่งลง
จะจำได้ไหมท่าถอยนะ
เอา นั่งลง จับลง จับลง เออ เออ จับลงแล้ว จับลง จับลง เออ นั่งลง นั่งลง
เออ เออ เอา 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 นั่ง นั่ง นั่งทับหางตัวเองแล้วทีนี้
เออ เออโอ้ย
เอา เอา จะไหวไหม
เร็ว โอ้ย
จะไหวไหม หลานพร้อมทรัพย์
เออ เฮา เฮา เฮานี่ เฮา เฮา เออ
โอ้โห หมอบลงแล้วไม่ได้นั่งถังเลยทีนี้
เออ เอาหนึ่ง ปึ๊บ ยกขาถอยหลัง
เอา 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 จะไหวไหมลูก เอา เอา
เออ เอา
นี่
คะแนน คะแนน คะแนนนะ เอา
นี่ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย
อ้าว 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 ให้คะแนนแล้ว ให้คะแนนหนึ่งตะกร้าแล้ว
นี่ นี่ครับ
ให้คะแนนหนึ่งตะกร้าแล้วนะคะ
เอาเนี่ย เอา มา เอา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เนี่ย ขอบคุณสวยซะด้วย
เอาอีก เอา เอาเดี๋ยว นี่ ถอยหลัง ลง จับลง นอน ลง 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 จับลง
พ่อใหญ่คำแสนมา
จับลงเร็ว จับลง โอ้ย เออ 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 เยี่ยม ลง จับลง ลง ลง จับลง เออ เอาเนี่ย นี่ เออ เอา เออ เอาเนี่ย นี่ เออ เอาเนี่ย เออ เอานี่ เอา เออ นี่ เออ เอา นี่ เออ อ่ะ โบกมือด้วย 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 โอ้ย นิ่ง จับลง จับ เออ
อ้าว เอา จะไหวไหมนี่
เอาสิแม่ ไอ้ ไอ้ก็รอดนะ โอ้ย เอา ขา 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 เออ เอาเนี่ย ขา ขา นั่งลง จับลง นอน
เจ็บ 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 เจ็บ
เออ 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 นั่งลง จับลง เออ นั่งลงเลย จับลง จับลง
พ่อควาญนี่เข็ญใจมากไปไหมนี่
เออ นั่งลง
เออ โอ้โห ตัวก็ใหญ่ด้วย จะนั่งได้ไหมจ๊ะ
เออ เอา นี่ ไอ้พวกม่วน จับลง นั่งลง เออ เออ นั่งลงเลย จับลง เออ เอา นี่ เออ ขา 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 เออ เออ นั่งลงเลย จับลง
โอ้ ตดแล้ว
เออ นั่งลงเลย ขา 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 เออ จับลงเลย เยอะ
โอ้โห โอ้โห พ่อควาญบังคับให้ทำจนผายลมแล้วทีนี้
นิ่ง ขา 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 ขาเลย เออ เอา
ยายนวลจันทร์ก็ยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ เพื่อรอรับอาหารจากแม่แม่ FC ผู้ใจดีนะคะ พ่อควานคำแสนเอาอะไรมาให้ เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะคะ แมงอะไรพ่อควาน
ฮัลโหล ยายวี นี่ให้ปลาอ่อน
แมงขนุน
แมงขนุน
ขนุนเนี่ยยายใส่อิ่มไม่อ่อนดู
นี่นะคะ
แมงขนุน
โอ้ นี่ครับ แมงขนุนนะคะ อร่อยด้วย หายากด้วยนะคะ
เออ มองกูน่ะเนี่ย
พ่อควานคำแสนเอามาให้นะคะ
พี่ฮะกูนั่นก็ได้
อร่อยนะคะ นี่แหละอาหารบ้านนอก
เออ ปลากระลอ
ของเราที่อร่อยมากเลย
เมนูชั้นสูงนี่นี่
เออ
เมนูชั้นสูงนะคะ ก็ว่าเมนูชั้นสูงนะคะ
อยู่ยอดไม้เลยครับนี่
อยู่ยอดไม้เลย
มาเลยเด้อ
อาหารอีสานถ้าอยู่ชั้นสูงแล้วก็อร่อยนะคะ
มัน
มาทางนี้ต่อนะคะ ดูหลานพร้อมทรัพย์ โอ้ นอน นอนแล้วทีนี้ นอนแล้วนะคะ นอนแล้วนะคะ นอนแล้ว นอนแล้ว นี่มาดูยายนวลนะคะ นี่ยายนวลก็รออาหารนะคะ หูผึ่งเลยนะยาย รอรับอาหารจากแม่แม่ FC ของเรานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศอยู่ในบ้านของพร้อมทรัพย์ เพื่อรอรับประทานอาหารจากแม่แม่ FC ผู้ใจดีช่วยนะคะ ทุกวี่ทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่ที่วังทะลุหรือที่บ้านนะคะ เนี่ยยายนวลนะคะ อายุ 54 ปีแล้วนะคะ เป็นช้างที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงแกมาแกไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลย นี่นะคะ เรารักเราเลี้ยง ช้างไม่อิ่ม เราก็ไม่สบายใจนะคะ นี่นะคะยายนวลจันทร์นะคะ ตอนนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะคะ ยายจะอยู่กับแดดบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ร้อนนะคะ นู่น มาดูทางหลานอีกนะคะเขาจะทำท่าอะไรอีกเนี่ย โอ้โหนอนชูงวงแล้วนะคะ นั่งชูงวงไม่ใช่นอนโทษทีนะคะ นั่งชูงวงแล้ว
นี่เอานี่เอา นี่ขาเอานี่ นั่ง
ลุกแล้ว โอ้จะเป่าแคนแล้วนะทีนี้ พ่อควานจะให้เป่าแคนแล้วนะคะ
โอเคให้ฟังด้วยก่อน
โอ้ เป่าแคนฟังแล้วนะคะเป่าแคนให้ฟังแล้วนะคะ
เอาได้เร็ว เร็วเอาขาขาขาเร็ว บนสูงเร็ว
โอ
เอาเร็ว้สูงมา
โอ้เป่าแคนแล้วนะคะ
ตบมือด้วยตบมือด้วยตบมือดังๆที่เก็บเร็วเก็บมวยเก็บเก็บเร็วเก็บเก็บมาเก็บเก็บเก็บเอาเก็บเป่า เป่าแล้วเป่า
ได้ยินไหมคะ
เก็บเป่า
ท่านผู้ชมได้ยินไหมคะแม่ FC ทั้งหลาย
ดัง เอาดัง มาแล้วแม่ดัง เอาดังดังดังเอาดังดังดังเอาขาด้วยเอาทำยก ยกไปยกไปยกไปดัง มาหมุนมาหมุนมาหมุนมามาเร็วเอาดังดังเดินมาเดินมาเดินเอา เป่าเร็ว เอายกมือแล้วยกมือแล้วเป่าเร็ว เอาเร็ว
รุนแล้วรุนแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เอา เร็ว เอาทำดังแบบนี้อ่ะเอาเลยนะเอา
เล็กเก๋ออกแกนเล็ก
เอา เอา สูง เอาเร็ว เป่าแล้วเป่าดัง เอาเอาดังเป่าดัง เป่า เอาเร็วเป่า ดังดังเอายกหัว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 เร็วเป่าเร็ว เอาดัง เอาดังเร็ว เจ็บเจ็บนะเจ็บ เอาเอาเอาเร็วเอา เอาเอาเร็ว ดังเร็วเอา
ได้ยินไหมคะ
ดัง เป่าแน่
เสียงแคนจากแมนชั่น
มันร้อนมันร้อน
เสียงแคนจากน้องพร้อมทรัพย์นะคะ
เข้าร่มนี่เข้าร่มนี่มันร้อนแล้วดิ
คะแนน ขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมน้อยขอบคุณคร
ขอบคุณขอบัคุณแล
บ โอ้ยครับ
้ว ขอบคุณแล้วนะคะ
เข้าร่มเลยไป
อีก
ร้อนละ
มันยังไม่เต็มตัว เอา เอาดัง
นู่นเดินไปร่มนู่นเลยนะ
เอา เอาเร็ว
เดินไปล่มแล้วนะคะ
ดัง เอาดังเอา
อากาศก็ยังร้อนอยู่นะคะ
เอาดัง
นี่นะคะ
ดังเร็ว
มาอยู่ทางยายนวลต่อนะคะ
เอา
ยายนวลก็จะรอแต่กินอาหารอย่างเดียวนะคะ
เอา
ยายนวลก็รอแต่จะรับประทานอาหารอย่างเดียวนะคะ นู่น หลานก็ยังเป่าแคนอยู่เลย นี่นะคะ อยู่ในบ้านบริเวณรอบๆ ก็มีหญ้า มีทั้งหญ้าทั้งอ้อย อยู่บริเวณรอบๆ นะคะ นี่ต้นมะม่วงนะคะ อันนี้ต้นมะม่วงนะคะ นี่นะคะ เอายายนวล นี่ยายนวลจันทร์ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่วยติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ